อีตีจ้ำบุบๆ โลดมึงนี่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เออ เอา อีนี่ฮู้จักความเว้ย สวัสดีพี่น้อง มาได้กินข้าวปะนะว่า อาหารมื้อนี้ จ้ำหยัง
ปลาทูเค็ม
เออ ปลาทูเค็มค่ะพี่น้อง ใส่แจ่ว เออ
กินมันคือโพด
กินมันคือโพดแต่พะนะ
ไปแม่ เจ๊พร
รถกับ
รถกับข้าว
มันถอยแล้วเห็นบ่ มันขึ้นได้ เออ ไปไปไป เจ้าสิเรียกเอาหยังเอาบัดเนี่ย กระเป๋าถือกระเป๋านั่น กระเป๋าแดงนั่น
กระเป๋านี่ก็หลาย
มันมีผู้หน่อยแล้ว มันมีแต่ผู้หลายๆ
ญาติกันซื้อกับข้าว ดักแด้ขั่วพี่น้อง ดักแด้สาวบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ
กินแล้วมันนั่นน่ะ
ดักแด้ตัวนี้ดักแด้น้อยสาวบ้านเฮาแต่สมัยแต่เก่าแต่ก่อนจ้ะ ซุมื้อนี้มันมีตัวใหญ่เด้ แม่นบ่ตี
ดักแด้พันธุ์
เออ อันนี้ดักแด้พันธุ์
อันนี้ดักแด้บ้านเฮา
ดักแด้น้อยบ้านเฮาแต่เก่าค่ะพี่น้อง
ก็คือเจ้าพาเลี้ยงครับ
นี่ กินข้าวกับดักแด้กันจ้ะ นี่ บัดนี้ก็ตำแจ่ว ตำแจ่ว อันนี้ขิงดองบ่ทันเบิด ขิงดองลูกสะใภ้ลาเพิ่นส่งมาให้ นี่ ลวกผักเปื่อยๆ ผู้เฒ่าจ้ะพี่น้อง มากินนำกัน ตูดไป จ้ำปลาทูเค็ม ได้กินป่น ได้กินหยังจั่งซี้ มีแฮงท้องเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้บักบวบกับบักโม่ใช่ไหม
ลวกผักกับแจ่วกับป่น
ลวกผักกับแจ่วกับป่น กินแล้วมีแฮงท้องแม่นบ่แม่
แม่น เอาอีเหนือ 10 โตก็สิพอคำมันเลยเนี่ย
<laughs>
ตัวใหญ่
คันนี้เยอะมาหยุมเนี่ย 50 โตจั่งพอคำมันเด้อพะนะ ให้พรไปซื้อกับข้าวมาเจียม <laughs> เจียม แล้วสิเฮ็ดแบบวัดมื้ออื่นแม่นบ่ละติ เพ็ญ มื้ออื่นเพิ่นสิมีเอิ้นหยังเกาะ ลงหยังเกาะ
มาลงอุโบสถ
ลงอุโบสถ
ถ้ามาสัญจรนะอย่างนี้
เออ
จร โอ้
กินอันใดก็บ่แซ่บส่ำกินข้าวเด้อพี่น้อง
ผักกระด้างเนี่ยมันลวก
เอา เดี๋ยวกูสิปาดทุเรียนเด้อ ลืมคิดพ้อเลย ผักกระด้างเป็นหยังก่อแม่
มันลวกบ่เปื่อย
โอ้ ผักอันเนี้ย บักแข้งเนี่ย มื้อนี้บ่เปื่อยติ
มันผักกระด้าง
เอา มันผักกระด้าง กระด้าง กิน ผู้หนึ่งกินบ่ทันอิ่มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้หนึ่งบ่ทันอิ่ม ผู้หนึ่งไปหอบแนวกินมาอีกแล้วพุ้น พุ้น ได้หยังมาแน่พุ้น พุ้น พุ้น มื้ออื่นสิมาแกงไปเพลนำเพิ่นมื้ออื่น
เอา นี่เหลือสองมื้อ
หมูปิ้ง หมูปิ้งให้เด็กน้อยติ
ให้เด็กน้อยนั่นล่ะ
หวานสองอันขึ้นเด้
อยู่ไส หวานหยัง หวานหยัง
ผู้ใดใส่ตู้เย็นไว้ซั่นน่ะ
เอา ข่อยนี่ล่ะใส่มื้อคืน บ่มีผู้กิน
หวานกล่อง
เออ
พี่พรมาทันเห็นแต่
เห็นแล้ว
เห็น เห็น เห็นว่าเป็นหยัง นี่ก็มี ข้าวเหนียวไหนอยู่แล้วแม่
กินหลายหวาน
เพิ่นคือสิมากินเนาะ
อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง จ้ำแจ่วจ้ำป่นไป กินข้าวได้ปุ้ยปุ้ย
ดักแด้บ่ได้สิหยังกลับเด้อ อยู่ไกลเหมือนทั้งมน
ดักแด้นัวไปทั้งจวดแล้วแม่นบ่
นัวแล้ว
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ยายพรปล่อยน้ำผาให้แหน่ ขอบคุณค่ะพี่น้อง